สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้มาสิพามาเยี่ยมชม ครับบ้าน อ่าเพิ่น ที่เพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะครับเนาะคือว่าเพิ่นปลูก เกษตรพอเพียงเนาะครับเนาะ เพิ่นปลูกผักปลูกเอ่อทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ตามเดินบ้านของเพิ่นครับสิพาเบิ่งเนาะครับเนาะพี่น้อง พาเบิ่ง ครับมื้อนี้สิพามาเบิ่งนะครับ สวนครัวของเพิ่นพี่น้อง การเฮ็ดได้คือเพิ่นก็สิดีเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าเจ้าของเพิ่น ครับ เอาเป็นจังไดนี่ดีสบายอยู่บ่
ครับสวัสดีครับ
เอ่อ
อยู่ดีสบายอยู่ครับ
ว่าสิมาเยี่ยมว่าสิมาเยี่ยมชมว่า เอ่อ การเฮ็ดเกษตรนะครับการเฮ็ดเกษตรพอเพียงนี่ เฮ็ดยากบ่ครับนี่
กะ ก็บ่ยากเพราะส่ำใดครับก็บ่บ่ยากเพราะส่ำใด ก็ถือว่าเฮ็ดง่ายอยู่
อืม
อายุกับความขยันของคนเฮาเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ที่ว่าสิสิมาเบิ่งมาชมซั่นนะครับนี่พี่น้อง มาชมมา สัมภาษณ์เพิ่นว่าเฮ็ดจังใดเด้ เอ่อปลูกผักปลูกหญ้าคันคันคันเฮาบ่ค้านก็สิจังซี่แหละเนาะก็สิได้
แม่นคันบ่ค้านจังซี่นะครับเนี่ย
เอ่อเฮ็ดพออยู่พอกินเนาะ
เพราะว่าอยู่กับความขยันของคนเฮาพ
อ่า เอี่ อ
น้อง เอา
เออ
ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าตัวค่อยได้คันผู้ใดบ่
อ๋อ
ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าสั่นก็บ่ได้เพราะว่ามัน
อ๋อ
มันแบบที่ว่าหลายหลายเนาะของมันหลายเนาะครับเนาะ
โอ้
บ่มันธรรมดาของอะไรอ้อมที่อ้อมแดน
อ่า
ชั่วสิโหดแล้วว่าซั่นก็
บริ ให้ว่าบริเวณบ้านแม่นเบิด
แม่นเบิด
อ่า
มีทุกอย่างทุกแนวพี่น้อง
อ่าอ่ะเฮาเฮาไปเบิ่งเนาะเบิ่งทุกสิ่งอย่างบัด
แม่น
นี่คือสวนผัก
อ้อมอ้อมเบิ่งเด้
นี่คือสวนผักกาดนะพี่น้อง
อันนี้คือสวนผักกาด
อืมโอ้
ครับน่ะคือสวนผักกาด
อืม มาเบิ่งพี่น้องกำลังสิปลูกก็มีพี่น้อง
แม่นกำลังสิปลูกก็มีตัวพี่น้อง กำลังประเจาะประแจะขึ้น <laughs> เกียก็มีมีทุกอย่างทุกแนวหมกทั่วก็มีตัว
อื
หลายอย่างหลายแนว
ม พาไปเบิ่งพี่น้อง อันนี้โหสวนเนาะผักกาดเนาะ โทษโทษโทษ
อันนี้สะออนให้งามบันผู้ปลูก
โอ้โห
โอ้ ปวดคอ
อันนี้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ครับเนี่ยผักบุ้ง
โอ้ มีเบิดทุกอย่างบ้าน
มีหมดทุกอย่าง
บ้านเพิ่น
ใบกอกก็มีตัวบักทั่วก็มี
มานี่ก็ พุ่นมีฮอดใบกอก ใบกอกพันปิ้งปลา
บักเขียเนี่ยพันก้อยกุ้งโอ้ยแซ่บหลาย
อ๋อ
ให้ใส่กันย่อยย่อยแซ่บ
<laughs>
<laughs> อันนี้อัน
อันไหลเออ
ไหลแล้วครับเนี่ย
เออ
ไหลปลูกไว้บ่ให้ที่
อืม
ที่ว่างครับเนี่ย
อืมถ่ายเบิ่งนะครับเป็นเป็นที่ไว้เบิ่งพี่น้อง
ผักคาก็มี
ค่ะ
เนี่ยคาก็มีผักคาดผักหยังก็มีออบใส่น่องหัวน่องควาย ผักคาดก็มี
อืม
อ้อมเบิ่งเลย
บริเวณบ้านเพิ่นมีเบิดพี่น้อง มีว่าสิเป็นคาเอ่อบ่เป็นสิเป็นคา
<laughs> มีเบิดทุกอย่าง แนวพี่น้อง
นะครับ
ต้นฮุงก็มี
โอ
ต้น้ฮุงต้นคูน
ต้นหุงตัวนี้ ครับหมากหุง
อันนี้ก็ปลาผืออีกเนี่ยปลาผือปลาไหล
อืม
อ้อมมึงเนี่ย
เพิ่นน่ะเบิ่งต้นหุงต้นนั้นเด้อพุ่น
คนน่ะต้นมะฮุงน่ะโอ้ยดอกยำยางเป็นจรให้เนาะ
อืม
โอ้เป็นน้ำผู้ปลูกดอก
<laughs>
พี่น้องเป็นน้ำผู้ปลูก อันนี้ดอกไม้ก็มีเนี่ย
อืมเพิ่นบน
วันศีลวันพระ
บริเวณบ้านเพิ่นมีเบิดทุกอย่างพี่น้อง
เก็บ
นี่ก็เพิ่นแนวแนวรถ
บูชา
รถไหลรถต้นไม้รถรถน้ำนะครับ
กำลังรดน้ำกันอยู่ครับช่วงเนี่ย
มันมันมันแรงเนาะ
<laughs> เพราะว่าเพราะว่ารดตั้งแต่เด็กก็พอแล้วเพราะว่ามันหลายอย่างหลายแนว
เออมัน อืม มันเข้าสู่หน้าแล้งแล้วเด้
ครับแม่นเข้าสู่นาแล้งแล้วก็อันนั้นน้ำแน่
อืม
อย่างน้ำแน่ใส่น้ำประปา
มันนี่เขาเขาเบิ่งเลาะทั้งพี่เนาะทั้งโอ้นี่ต้นต้นขามหวานหมดนี่
ครับตัวต้นขามสมตัวครับเนี่ย
โอ้ขามสมโอ้ขามสม
ครับ ขามสมที่หน่วยใหญ่ๆไหมครับเนี่ย
โอ
หน่วยใหญ่ๆอ่าหาวสามนิ้วเนี่ย
้ วาด
อ้อมอ้อมไปทางนั้นก็ได้ครับนะอ้อมไปทางนั้นอ้อมไปเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่ามันก็สวนกว้างเติบครับเนี่ย สวนกว้างเติบ คอยย่างรอบไปตามนี่แหละ
เบิ่งนะครับเพิ่น ทุกสิ่งอย่างผัก หาว่ากินได้ทุกอย่างเนาะ
ผักสวน ผักสวนครัวลวกกินได้ที่ เพิ่นสั่งไว้ว่าไว้ พ่อหลวงก็ได้
ครับ
ต้องบ่ทิมคำเพิ่นก็สิบ่อึดอยู่อึดกิน
นี่ก็
อย่างแนวไหนก็ได้กินเบิดเหลืออยู่เหลือกินก็ขาย
อันนี้ต้นผักติ้ว
ต้นผักติ้วครับเนี่ยต้นผักติ้ว
อืม
เอ่อไว้พันหันพันนี่
มีทุกอย่าง
ปิ้งกบปิ้งเขียด <laughs> ต้นใบขี้หูดก็มี
อ๋อ
ใบขี้หูดก็มีเรียบร้อย
อันนี้อันนี้มันมันต้นอหย่างน้อนี่ ยาบ่
อันนี้มันเป็นต้นยาดอกครับเนี่ยเป็นต้นเป็นต้นอีหยังหมูละ <laughs> เป็นต้นยาครับพนะ
โอ้
อันยำใบมัน
นี่อันอันเพิ่นเพิ่นอันว่านขมๆมันบ่
ครับแมน
โอ้
อันเป็นอันคมๆน่ะเป็นยาว่าสั่น
อ๋อ
มันเลาะมาเรื่อยๆครับ
หงพันยาว
เลาะมาเรื่อยๆต้นมังสีดาก็มีตัวครับผลหมากโอนต้นเอ็นเตี้ยนนี่ผลนะมาบางใหญ่
โอ้ ปาด
ต้นน้อยๆสั่นเป็นดอกดอกยี่สิบกว่าหมากพุ่นนะครับเนี่ย แต่ว่าบิดกินหลายหมากแล้ว
อืม อืมสีดา
มาบางไงกินมาเดียวอิ่มไปเลยโอ้ยบอกมาน้ำลายออก
<laughs>
<laughs> ต้นบักนาวน้อยก็มีตัวครับเนี่ยต้นบักนาวน้อยแน่แล้วก็อันนี้ผักขาเนี่ยใส่แกงหน่อไม้เนี่ยโอ้ยแซ่บหลายดึงหูออกอย่าหยอกนะพุ่นละครับเนี่ยแซ่บหลายโอ้ยบอกมาก็น้ำลายออกอีกอันนี้บักแปบครับเนี่ย
เออ
อันนี้ก็บักม่วง
ต้นม่วงก็มีต้นแปลกก็
ครับอันนั้นก็บักบวบพั่วดอกครับนะมันเป็นห้าวอยู่หั่นนะ พั่วนึงบ่บ่เป็นหน่อยมากนะครับพี่น้อง
อืม บัวพัว
เป็นสิบกว่าหมากพั่วนึงนะ
โอ้มันมีเบิด
โอ้ยเป็นตะอ่อนให้อันนี้บอกทั่วแฮดอกครับเนี่ย บอกทั่วแฮ
โอ้ ตัวแฮ
ครับบอกทั่วแฮผลน่ะดกดกบอกทั่วแฮกันได้ครับเนี่ย กินกับเกี๊ยวว่าฉันไห้ใส่กันย่อยย่อยมันแซ่บหลาย
อืม
โอ้ยมีแต่แนวแซ่บๆอ้อมมาทางนี้ครับเนี่ยอ้อมมาทางที่มาเบิ่งกา
มีทุกอย่าง
โอ้ดีหลายพี่น้องดีหลาย
มีต้นหวาย
ผู้ใดเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นกาก็คือว่าบ่ดีเนาะแต่ว่า
อืม
มันจังได๋ล่ะคนเฮา
สมัยนี้สมัยนี้ต้อง
แบบที่ว่าคนขยันก็ก็ค่อยเฮ็ดได้คนบ่ขยันว่าซั่นก็เฮ็ดบ่ได้ดอกมันตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า
สมัยนี้อั่น แบบว่าบริเวณบ้าน ครับ
บ่แม่นธรรมดา เดือนแต่ ตีสามตีสี่
โอ้อันนี้ทุนบ่นี่
อันนี้ทุนครับเนี่ย
อ๋อ
ทุนขั้นสมครับเนี่ย
อ๋อ
แซ่บหลาย ขั้นสมใส่บักเขีย
อันอันอันนี้อันนี้ยังลูกไก่อันนี้ลูกไก่บ่นี่
อันนี้มัน ครับอันนี้มันลูกไก่ตัวครับเนี่ยเปิดไก่เบิ่งบ่ครับเนี่ย
อ่า เปิดไปเบิ่งได้ล่ะมันมีจักตัวไก่อยู่นี่โอ้
เปิดเปิดเบิ่งไก่กันเนาะครับเนาะมันบ่แล่นออกมาดอก
โอ้ <laughs> ไม่อย่าไม่แล่นหนีได้อะไรคูบกันดิ
แอด
บ่ใช่พุ่นมันพูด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 มันง้อยอยู่เทิงพุ่น
มันหูตัวครับน่ะ ง้อยอยู่เทิงผุนครับสองตัว
โอ้ อ่าโอ
ผัวกับเมีย้
มีหอดฟาร์มไก่บัด
มีหอดฟาร์มไก่ปิดเนาะครับเนาะ
อ่าปิดเลย
ถ้ามันออกมา
<laughs>
<laughs> มันสิไล่จับบ่ทัน มาอ้อมมาพี่ครับน่ะอ้อมมาพี่ เพราะว่าสวนมันกว้างแน่ค่อยไปค่อยมานะครับเด้อค่าหมื่น
โอ้
อันนี้หวายครับเนี่ย
ไหว
อันนี้ต้นหวายตรงเนี่ย ต้นหวายปลูกไว้ อ้อมไม่เบิดเลย
อืมมาเบิ่ง บริเวณบ้านเพิ่นสวนกว้างเนาะครับพี่น้องเพิ่นปัลูกทุกสิ่งทุกอย่าง
คร บ
เอ่ออันนี้ อันนี้ต้นหยังก่อน
อันนี้ต้นนั้น
ต้นนี้หยังก่อนโอ
มากัน้ นี่ยังก็ <laughs> โอ้มาเขาเมาบ่ครับเนี่ยมาเขาเมา
โอ้หมากข้าวเม่า โอ้
ครับเนี่ย มาเขาเมา
โอ้บักฮุงมาดกใช่เนาะนี่
ครับบักฮวงดกดกพี่น้อง เบิ่งนี่ล่ะดกก็ดอกกี่เดียวผู้ปลูกก็จะเป็นผู้จังไดก็เป็นผู้ยืนนี่จังซี่ล่ะ
<laughs>
ปลูกบักฮวงอีหยังก็มาดกให้ดกขาดก็ดอกกี่เดียว
โอ
โตโตโตเป็นส้อนให้ซะ
ปุ่นยังมีอีกหลังบ้าน
คุณน่ะยังมีอีกพี่น้องเอ้ยก่อไม้ก็มีก่อน้ำไม้ คนน่ะน้อเฮ็ดซากลากอยู่บนหดน้ำแต่แดงข้างออก
โอ้
โอ้ยเป็นสอน
โอ้กอไม้อันนั้นไม้อิหยังนอนนี่เนาะ
ไม้อันนี้ยังล่ะเอามาตะพูครับหั่นน่ะ
อ๋อ
เอามาตะพูอ่าบ้านนักเกณฑ์นะครับหั่นน่ะ
อืม
ออกนอน หลายนอนแล้ว
อ๋อ
โอ้ ซุ่มเท่าใดเฮาออกดี
อืม
มีทุกสิ่งทุกอย่างอยากกันนี้ก็ได้กินเบิดพี่น้อง ผู้ใดเอ่อเห็นแล้วก็
เอามาส้มสวน
เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
มาส้มสวนเฮ็ด อ่าเฮ็ดคือเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ซื้อเพิ่นกินเออบ่ได้ซื้อเพิ่นกินนะครับ
แม่น บ่ได้ซื้อเพิ่นกินเหลืออยู่เหลือกินก็ฮอดได้ขายพี่น้อง
อ่า โอ้
ฮอดได้ขาย
<laughs> แม่น
บ่ถิ่มมา ความว่าเพิ่นสั่งไว้พ่อหลวงเพิ่นสั่งไว้ดีดีที่สุดพี่น้อง
แม่น
ดีหลายบ่แม่นธรรมดา
ตะไคร้ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ
ตะไคร้ก็มีครับ
เป็นหวายเป็นตะไคร้
ตะไคร้ก็มีเป็นไหวให้ว่าเทียบอยากอันไหนก็ได้กิน ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็ต้นกล้วยเหรอครับเนี่ยต้นกล้วยปลูกไว้ใส่ตองใส่หยังมัน อ้าหมกปลูกหมกป่าบ่ได้เห็นได้แล่นไป ทางไก่ให้ได้เอาอยู่สวนเฮาเลย
อืม
พี่น้องเนี่ยต้นกล้วย ปลูกไว้ นี่ก็ต้นบักฮุ่งพุ่นน่ะโอ้ยดอกไหลก็ต้องคิดเนี่ย
อืม
อันนี้ก็ก่อไม้เนี่ยข้าอยากแกงอย่าเห็นได้ไปไกล
แม่น
พี่น้องเนี่ยเห็นได้เอาอยู่สวนเฮาเลยเนี่ย
โอ้ เพิ่นเอิ้นไม้อิหยังหึ
ไม้อีหยังนี่เนี่ยครับเนี่ยจะมันไม้อีหยังเห็นนอนอ่าครับพี่น้องพี่น้องงามงามเนี่ยแม่นครับเนี่ย
เอามันมีหนอแล้วตัวนี่ โอ้มีหนอแล้ว
เนี่ย
หน่อไม้
มันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนอนนั่นเนี่ยเพราะว่าหดน้ำมันซุ่มครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
มันซุ่มมันก็สิขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย
อืม โอ้มันมันมันหวานบ่หน่อไม้นี่
ครับมันหวานเนี่ย
อ๋อ
แซ่บแซ่บเจ้าครับเนี่ยกิน
อืม
ต้มกินกับป่นกับเจียว โอ้ยแซ่บหลาย
โอ้สอนมีทุกสิ่งอย่างบัดนี้
บัดนี้สิพามาเบิ่งอ่านั่นอีกครับนี่ย่างเลาะมาอ่างพี่ละครับเพี่ย
มาเบิ่ง อันบักฮุ่งเบิ่งบัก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 ฮุ่งเตี้ย บัดทีนี้
ครับต้นมะฮุ่งเตี้ยครับน่ะหมากซ้ำซะซาเตี้ย
อันเพิ่นเอิ้นอีเพิ่นเพิ่น
เพิ่นเพิ่นน้อยซื่อๆดอกครับแต่ว่าหมอน้ำเพิ่นอัตคัดอยู่เนี่ย
เพิ่น เออ <laughs> เตี้ยลูก
น้อยก็น้อยตัวโตดอกหมอน้ำอัตคัดอยู่
เพิ่นเพิ่นเอิ้นเตี้ยลูกดกบ่
ครับเตี้ยลูกดอก
<laughs> โอ้บัดนี้สิพาไปเบิ่งกบซั่นเพิ่นว่า
ครับสิพามาเบิ่งกบครับบัดเนี่ย พามาเบิ่งกบ คนน่ะนั่งเลี้ยงกันไล่ไส้อยู่ปานคนนั่งฟังลำบัดเนี่ย
อันนี้บ่อกบ พุ่น มันปานหยังบาด
กบแบบพี่น้องเอ้ยเบิ่งนะกบนะคุณนะ
โอ
ผู้ใด้อยากเฮ็ดก็เฮ็ดได้พี่น้องเด้อ เบิ่งกบแล้วก็มาเบิ่งปลาอีกพี่น้อง
นี่ครับ เจ้าของบ้านเพิ่นพี่น้องเจ้าของที่เพิ่นป่า
ปลาอีกอันนี้ปลาดุกดอกครับนะ
อันนี้เพิ่นมันปลาดุก
ปลาดุกครับนะ
อ่างปลาดุกมัน
ถ้าอยากว่าสั่นกะ
ได้จักเดือนแล้วปลาดุกเนี่ย
เอ้ามันอ่า จะมันได้จักเดือนแล้วครับมันชื่อตัวตัวหามมา
จะจำโอ้ โอ้จำบ่ได้เนาะ
มาลงเลยครับจำว่าได้
เออ
อ่าตัวท่อแขนโป่งก็มีแล้วตัวท่อ้แข้งก็มีแล้ว
โอ โอ
มันก็
้
โดนเติมแล้วครับเนี่ย
อืม
อันนี้ป่าน้านะครับเนี่ยบ้านป่าบ้านครับเนี่ย
นี่ ป่านาติปาตาบัดนี้
ครับแม่
<laughs> ป่าป่านาติปาตา
เนี่ยครับ ปลาคอปลาเค็งครับหนาวลงไม่
อืม
ป่าน้าครับเนี่ยบ้านป่าบ้าน
อืม โอ้มีทุกถึงอย่างบาดที่
ครับมีทุกสิ่งทุกอย่างอยากอันนี้ก็ได้กินเบิดครับพี่น้องเนี่ย
นี่ก็ อืม นี่ก็เป็นผักหอม
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้
หอมบัวหอมป้อมหอมสี
อผู้ใดก็สนใจว่าซั่นก็ ติดตาม
อืม
เฮ็ดตามเพิ่น ผู้ใดบ่ถิ่มความอ่า พ่อหลวงเพิ่นสั่งไว้ว่าไว้ว่าซั่นก็โอ้ยดีหลายดีใจน้ำพี่น้อง
นั่นนี่ อันนี้ก็ ผักขาด
ดีใจผักขาดก็มีผักหอมเปรย์ก็มีตัว
หอมปีก็มี
ครับผักหอมเปรย์ผักขาวทองก็มีครับมันนะกับซุปหน่อไม้โอ้ยแซ่บหลาย
โอ้ขาวทองเป็นยาเด้น่ะเป็นยาเด้ผักขาวทอง
ผักขาวทอง ครับเป็นยาตัว เป็นยาแก้หันแก้นี่ผู้ใดกิน ก็จะดีหลายผักขาวทอง
อืม ครับเพิ่นพาเลาะเบิ่งผักสวนครัวของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ครับแมน
อ่าผู้ใดเฮ็ดได้คือเพิ่นก็โอ้ดีอันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นผักอันอิหยังผงชูรสติบ่นี่
อันแมนครับผงชูรสครับเนี่ย
ผักผงชูรสพี่น้อง
ครับนัวดีดีตัวนัวคือผงชูรส
อืม บ่ได้ซื้อผงชูรสใส่ยากบ่
ครับแมน
โอ
ถือต้มหมูถือ้ต้องครับเนี่ย อันไม่ได้ซื้อผงชูรสใส่ยากโอ้ยลวกโอ้ยหวานรวยๆซะ
อ่า โอ้
แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บคักแซ่บเนี่ย โอ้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  น้องเอ้ย
นี่เป็นขิงเนาะพี่น้อง
ครับแมนขิงครับหั่นนะ
อืม
ขิงใส่ซุปหน่อไม้ แซ่บหลาย หอมหน่อยๆซะ
บ้านเพิ่นตอกมาทางนี้ครับ เลาะทางนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำเพิ่นเนาะครับพี่น้องทางนี้ก็
ครับเป็นบริเวณห้องน้ำครับทั้งเนี่ย แล้วก็ว่าขั้นว่างก็ว่างว่าได้ครับป้ลูกไหลใส่ไว้เปิดน้ำ
โอ โอ
ป่าลงใส่หัวอาหารครับเนี่ยมันสีงามครับเนี่ย
้ อืม โอ้
มันสีงาม
อืม
คือหัวอาหารเปิดน้ำป่าเวลาทายน้ำป่า
อืม
ติดหัวอาหารงามปัญญัง
เพียโอ้ คนบ่ดูเฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้อง
ครับแม่นคนบ่ดูเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง
อืม
แบบที่ว่ามัน มันก็
อืม
หลายพอสมควรครับ
อืม
หลายพอสมควร
อืม
เพราะว่าตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าครับบ่ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าบ่ได้
อ๋อ เออแม่นแม่นแม่น
ตีสามตีสี่ลุกเลยครับพี่น้องนะ
โอ้
ลุกหดน้ำหดใน
อืม
เฮ็ดหันเฮ็ดนี่คอกๆแคกๆอยู่ตามหัวตามสวนนี่ล่ะ
อืมแม่นอยู่
อันหม่องใดหกหม่องใดนั่นฉันก็สุม
อ่า
เหียสุมลางเที่ยก็บ่สุมดอกเอาไว้เป็นนั่น อ่าเป็นปุ๋ย
เป็นเป็นปุ๋ยเป็นหยังบ่
ครับเป็นปุ๋ย
อ๋อ ครับ
เอาไว้เป็นปุ๋ยเป็นหยังก็หญ้าเน่าหญ้าหยังก็เป็นปุ๋ยชนิดหนึ่ง
อ่า
ก็ดีพี่น้อง ดี
ครับพี่น้องมาฮอดนี่ก็ จบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะเออคลิปหน้าพ้อกันใหม่คือมาพาเพิ่นอ่าพามาเบิ่งเพิ่นเนาะครับเพิ่นเฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะครับพี่น้องคันเฮาไปเฮ็ดคือเพิ่นก็สิดีเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะเดินบ้านของเฮาคันตากว้างๆก็
ครับ
เฮ็ดจังซี่คือเพิ่นปลูกนั่นปลูกนี่เนาะครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ
คร
สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ
ครับครับ
<laughs>